เด้ป้า
อ้าว ของคุณนีให้ปุ๊
โอ้ของ
อืม
ไปไปเบิ่งกล้องดูหูเบิ่งกล้องดูเห็นเพิ่มเห็นหวย
โป๊ะ
มันทันแล้วจะ
หาเขา
มันเอยมันใกล้เกิน
ได้นะ ไปแพ็ค
ซูมปุ๊กดกดซูมนิดนึง
นี่เด้ เอา
มันไกลเกินไป
เฮ็ดเอา
เดี๋ยวได้ลงคลิปอยู่ คลิปที่สองขั้นไหนมาอยู่นี่สิบเอ็ดโมงเลย
อ้าวของปุ๊จากคุณนี
ก่อนรับของหัวเราะก่อน
ของปุ๊จากคุณนี
ขอบคุณค่ะ
หัวเราะก่อนหัวเราะ
หัวเราะก่อนก่อนรับของ
หัวเราะ
ขอบคุณค่ะ
หัวเราะ
ทุกคน
ขอบคุณ
หัวเราะ
ล่ะทุกคนมาหรือเปล่าโทรบอกเขายังนี่
มากมากๆนะคะได้แล้วนะคะ
เอาใหม่หัวเราะหัวเราะ
ไล่บอกไปในกลุ่มหรือยัง
สบู่ล่ะ สบู่ก็ด้วย
หัวเราะแบบ
ของแม่
อ่า
ขำๆอ่ะ
น้อย
หัวเราะแบบ
สบู่ นี่
ไหน
พอใจอ่ะ เราเขาล้อใหม่ดิ
มีสบู่ด้วย
ของแม่สมัยหรือแม่น้อย
สบู่ของแม่สมัยนะ ให้ปุ๊
ค่ะ
เดี๋ยวบอกทุกคนหรือยังในไลน์กลุ่มอ่ะ
โทรหาป้าดาเราไม่รับ
โย่
แล้วเรานั่งอยู่ดูมาแล้ว
ทักไปในไลน์กลุ่มดูสิ
อยู่โดมบ่
มารับสบู่เด้อไผ่มาประท่านนี่บ่ได้เด้อ
ทักไปทักไป
สวัสดีครับที่รับชมเสือพา
มารับของนะ
มารับของที่
ป้ายนะมีของ
เดี๋ยว
ออฟฟิศด่วนครับ
แจกนะฮะ
แจกหมดแล้วหมดเลยนะ
ไอ
มาไม่ทันก็ไม่แจก
เสือปัก
ไม่มาถือว่าสละสิทธิ์ครับ
สายน้ำนะต่อให้พอแล้วนะ
อ่านี่ของป้าได้ด้วยเหรอ
ลดได้แล้วต้นโมกต้นอะไรพวกนั้น
ธรรมดา
ค่อยเอาไปต่อเหมือนกัน
ไม่มาถือว่าสละสิทธิ์
อะไรนี่ของแม่
คอยเข้าไปทักไปในไล่กลุ่มเหรอเด้อ
นี่ไง
เอาของหมือขึ้นแต่ลายกูมูเลยวะ
มามน
เออจังหวะของข่อยคือบ่มีบัด
ของนางมารได้จากเหรอยี่
เอาของมนม
เดี๋ยวนะเสือ สบู่ สบู่ของแม่สมัยแล้วก็คอลลาเจนของคุณนีอ่าเดี๋ยวของนางมาเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวค่อยแยกเพราะว่ามันยังไม่แยกให้
ของใคร
ของเสือเดี๋ยวไม่ต้องลุกขึ้นมา
อะไรไม่รู้เบอร์เอาไม่ให้ติดแล้ว
ข้างหลังข้างหลังฉากหลังแล้วก็เป็นคนงานทำงานอยู่
คนสวนเหรอ
อืมคนสวนทำงาน
ตอนแรกเราใจว่าเป็นหนุ่มออฟฟิศ
อืมนั่นละนี่ของเสือพาไปของแม่สมัยกับคุณนี
ของแม่สมัยกับคนนี้ขอบคุณคร
เดี๋ยวัของของนางมาเดี๋ยวค่อยเอาอีกรอบนึงด้วยกัน
บ
ก็ของย่าอาชิ
แต่เรานั่งถ่ายไปหึงว่าบัวอ่านซื้อเราจะคือละ
อืมย่าอาชิ
ฮาเฟมฮาเฟม
แม่ดาอันนี้ย่าอาชิ
ไปซื้อเลยปูไปซื้อเลยละแม่
ของคุณนีแล้วก็สบู่ของแม่สมัย
อ๋อ
ญาติแม่น้อย
อ่า
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณแม่สมัย ขอบคุณคุณนีนะคะสำหรับคอลลาเจนให้ลุงพลป้าแตนคนละกล่อง
สบู่สอง คอลลาเจนหนึ่งนะฮะ
ขอบคุณมากนะคะ
จากคุณนีกับนะคุณแม่สมัยนะครับ
บ่าวมืด บ่าวมืดก็คุณนีหนึ่งกล่องแล้วก็ คุณสมรสามกล่องให้บ่าวมืดประสันว่าโอ้
โอ้โห
โอ
ข่าววันนี้แล้วเนาะ
้
กินจนสว่างผุนละปะ
มันถามอยู่เมื่อวาน
คอลลาเจนนี้ไม่ออกนามมาไว้ให้ครัวกลาง โอ้โห ครัวกลางใครเป็น
โอ้โห
ไม่ประสงค์ออกนามเหรอ
ครัวกลางวะเนี่ยได้กินกันแล้วเนี่ย
ให้ครัวกลางมาทานร่วมกัน
ของครัวกลางด้วยไม่ออกนาม
ไม่เป็นไร
ได้ละ
ไปแอบกินที่ครัวกลางก็ได้
แล้วก็คุณนีให้ภาษาอ่ะเดี๋ยวย่าอาชีเก็บไปให้หน่อย
จะมา
ใครก็ได้เก็บไปให้ภาษาหน่อย
โอ้ของปูกับมีดตัวนี้
อืม
อันนี้
ของภาษา
อันนี้ป้าก็แจกเลย
อืม
ของคุณเพนแจกยูทูบเบอร์ที่นา
ของคุณเพน อ๋อ อันโลกับของคุณเพนใช่ไหม
ใช่
ในห้องอ้ายแล้วปะเนี่ย
ของเจ้าเอาแยกไว้แล้ว
โอเค
อืม อันนี้ของแม่ดา
เออ
ของแม่ดากับพี่แอนยังไม่มา
เออ ใครแกล้งลุงวะ
ใช่เลยล่ะ
อันนี้พี่แอน
เดี๋ยวเขาจิกมาแล้วเนาะ
เดี๋ยวแยกก่อนแยกก่อน
ได้สั่งขายอยู่แล้วเป็นร้อยนึงนะ
ยูทูบเบอร์เรามีกี่คน ยาชิ
อ่ะอ่ะติดติดติด
แม่ดา อ้าวแอดชิด
เนี่ย อะไรเนี่ย
นี่ของนางมารนะเดี๋ยวเรียง
อาวุธ
ลุง
ก่อน
ไม่ใช่หัวบอลเร็ว
เดี๋ยว
อีหยังกัน
ลุงก็เอามาไว้ฝั่งนี้แล้วหนูก็มาฝั่งนี้แต่พอลุงเอามาไว้ฝั่งนี้หนูก็มาฝั่งนี้
อีหยังกัน
เสือ
ป่ามืด
ยาบ่าวมืด
โอ้
พี่แอ
ไม่เอาไม่เอาไม่ร้อง
อ้า ไอ้เปียกมึงให้ตอนนี้เห็นยังนี่
ไม่ร้อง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 
ปิดไว้ปิดไว้บอกสิปิดไว้แล้วเลิก
มันหนีบมันหนีบมันหนีบ
สต็อปไป
ปิดไว้แล้วเลิกสต็อป
ต่อไปก่อน
ใครน่ะ แม่มาเฮ็ดอ่ะ
เออแม่อะไรอะ
เดี๋ยวบทงานไม่จะคนกับสิบคนบ่
อานับ
สิบช่องฮะ YouTube ตอนนี้
เจ็บว่า
ไม่รวมลุงป้านะ
อ่าไม่โดนลุงป้า
จบเจ็บว่า
เสือปุ๊ยาชิแอชชิด
เต้นไปกับแม่ดีกว่า
บ่าวมืด พี่แอนเมดา
แม่ดา ภาษา
อ่าภาษา อ่าไอ้เปรี้ยว
เปรี้ยว อ่ะ
ได้แล้ว ตามนี้ใช่ไหม
เอาตัวใดเลยพี่
ยังยังเดี๋ยวเพิ่นกำลังเลี้ยงอยู่เพิ่นเพิ่นกำลัง
ของนางมาร
ค่อยเอา
กำลังแบ่งกัน
เลี้ยงให้คนละ
เอ่อแบ่งสรร
สิบ
เท่าเท่าๆ
ปันส่วน
ช่องบ่ได้นาเราปิด
กันเท่าเท่าๆกัน
สิบ
อยู่นา
F
ช่องตอนนี้สิบช่องไม่รวมลุงป้า
FC ให้วันนั้น
ของนางมารอันนี้ของนางมาร
เรื่องเท่าไหร่ลืมเบิ่งเขาไปนับเบิ่งเลย
จะให้เท่าเท่าๆกัน
ว่า
มันจับไปจับมาเขา
เออ
ของนางมารกี่ก้อนนะเปรี้ยว
ขาดตัวเขาจำแล้วเขาเอา
เบี้ยของนางมารกี่ก้อน
สี่สิบค่ะ
สี่สิบ
สี่สิบก้อน
อืมเพราะแกสั่ง
สี่สิบ
ยี่สิบก็สองรอบ
มันละยางวนโทรศัพท์เฮาอยู่นี่แหม
ตอนนี้กำลังแบ่งพูดนะฮะ
ไปป่ะ
แบ่งพูดแบ่ง
ไปป่ะ
แบ่งพูด
พูดภาษาอีสานน่ะก็แบ่งพูด
ไปป่ะ
ซ้ำๆกัน
คุณ คุณหูคุณ
ไปเปล่า
ตัวรวมของคุณเพนด้วยใช่ไหม
ใช่
ของคุณเป็นอยู่ในนี้อยู่
อุดรพ่อตรงนี้เอออุดรพ่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวอ้าว
ไม่ได้ยังเธอเด้ผู้บ่าวอุดรนี่เนาะแม่ไม่เคย
อ่า
ของคุณเพนกี่ก้อน
คุยคนอุดรเลย
เออ
สิบ
ของเพนสิบก้อนรวมกับของน้ำมันไปเลยอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ต้องให้ค่อยกับกับพี่ชิดเด้อ
อ๋อ
เอาได้เอาแล้ว
ตัดตัดพูดปุ๊กับชิดออก
แอบแอบแอบขโมยเอาแล้ว
เพราะว่า
ตัดสองพูดแรกออกอ่า
พูดกับชิดออกไป
แยกออกมาสองพูดนี้ไม่ต้อง
อ่า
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 อืม
อืม
โอเค
ปีนี้ทั้งปีเราก็จะอาบแต่สบู่ทีพี
แต่ที่จริงหนูก็อาบจริงๆนะ
ทีที ใช้ดีจริงๆ
นั่นแหละ
ทุกวันนี้ป้าก็ใช้
หนูใช้ล้างหน้าทุกวัน
ผสมน้ำเกลือนะตัดเป็นก้อนให้เป็นเจลอาบน้ำคือประเภทเลยโหล
อาบได้ทั้งปีเลยคุณผู้ชม
ให้เยอะเลยนะเนี่ย
ใส่มามาใส่ตารางหนาพอยายทนเราก็เอาไปอาบเลย
กันอาบกันอาบ
มันฟ้องมันหลาย
เบิดแล้ว
อ้าวว่า
เบิด
เออ
สิเอา
อยู่เฮือนยามใดเราก็
มันหอมติดตัวด้วยไง
ว่าว่าสิเอาว่าสิเอาเศษตั้งไงผัดคือพอดีเอาแบ่ง
ย่างมาเอาอยู่เฮือนได้
พอดีเลยแมันบอ
ออกสอง
อ่ะพอดีเลยเหรอ
เพราะว่าสองอันนี้ไม่เอาอีกสองก้อนไง
ใช่สองพูดนี้ไม่ต้องไง
ไม่ได้
ลูกกับแอชชีไม่เอา
เออเป๊ะเลยอ่ะ
ก็เลยได้เลย
คนละหก
รวมของนางมารสี่สิบของคุณ
คุณเพน
คุณเพนอีก
สิบ
สิบ
อืม
ก็ทุกคนจะได้คนละหกก้อน
อืม
ขาดตก
พอดีเป๊ะ
โอ้ยเจ็บ
กับกล้อง เอาป้าไทยบ้านไม่ได้มีเหรอเนี่ย
นั่น
หรือป้าไทยบ้านเลย
เออ แยกออกมาเอามาที่บ้านมาเนี่ย
ลบคนละ
ลืม
ป้าไทยบ้าน
หนึ่ง
สองสี่หก
กับลุงอนุวัฒน์
ลบคนละหนึ่ง ลบคนละสองก้อน ต่อแถวอีกสองแถว
ต่อแถวอีกสองแถว
แถวสองแถว
กว่าจะได้เนี่ยมันเอ้ยมันเหมือนอะไรสักอย่างหนึ่งเหรอนี่
อืม
โอเคไหม
อ่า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 
อ่ะได้เยอะ
อีกแถว
อ่า
ได้เยอะกว่าเพื่อนเลยเนี่ย
หนึ่ง
อีกแถวหนึ่ง
ลุงอนุวัฒน์เด
อ่ะเหรอ
เรียงใหม่
บ่เอาออกอีกเอาออกก้อนหนึ่งก็บ่แม่นบ่
อ่ะ
เรียงใหม่
อะไรจะเอามาสองวันบ่อยู่หั่น
เงียนสี่อันนี้ห้า
เออ
คนละห้าก้อนไปก่อนนะห้า
คนละห้าก้อน
ห้า
อืม
ห้าห้าห้าอันนี้จะจัดแล้วนะนี่
เออนั่นเจ้าก็ผัวผู้ละก้อน
ไปไทยบ้าน
อืม
พี่นิวัฒน์ไม่เป็นไรหรอกพี่นิวัฒน์
ไม่ไม่ต้องอาบ
สละไป
ป่าป่า
ปลาไม่ต้องอาบ
ป่า
ป๋าไม่เป็นไร
สองคนคนละห้าก้อนนะลงไปในบ้านแล้ว
อ่า
อ่ะครบหรือยัง
ครบ
พี่เอนป้าดา ยาชิ
อืม
เสือ
เสือ เปรี้ยวป้าไทยบ้าน
ภาษา
ภาษา
ไอ้
ปุ๊บ่เกลือ
ผู้ก็ถามดูพี่นวัด
ไอ้ผู้กับไอ้
พบกับมืดอยู่ตรง
เอาเปล่า
ชิอยู่นี่
นี้
ฮะ
ไอ้มืด
ไอ้มืดเนี่ย
เออมืด
เออ
บ่าวมืด
โอเคครบ
ถามพี่นวัดดูได้พี่นวัดเอาเปล่าสบู่
สองก้อนที่เหลือ
นี่ไงมีสองก้อนนี่ไง
คนนี้คนเล็กๆ
ฮะ
ของป้าลุงไม่ได้เอานะทุกคนได้ใช้หมดเอาโอเคมา
อะไรนะ
เดี๋ยวของวามือนี่แยกไว้
จ้ะ
เว้อแม่ปะปูแม่น้องหมิว
ก่อน
เอาเอาของข่อยไปให้พี่อนุวัฒน์ก็ได้
เอ้ย แล้วลุงเสือชื่อช่อง
ปะปูแม่น้องหมิว
ของข่อยหลายอยู่นี่
อะไรอ่ะ
อะไรอยู่บ่
เอ้
เอ้
ย
ย
บ่ของข่อยพี่อนุวัฒน์ก็ได้หั่นนะ
อันนี้ของพี่แอนกับป้าดาอยู่ตรงนี้ อ่ะแยกไว้ก่อน
นั่นน่ะไปไปแบ่งของข่อยก็ได้ เพราะว่าของของไอ้พี่เพ้นของข่อยก็ได้หาก้อนแล้วหั่น
ของของ ของภาษาใช่เราของภาษา
ห้าก้อน
นะ เออ
มาเจ้าของซื้อแล้ว
ยินบ่
อ่ะ
ของพี่เพ้นข่อยก็ได้หาก้อนแล้ว
เอาของภาษา แป้งพูดไปของภาษา
เออ
อะไรอะไร
น่ะหอมใส่ให้มันได้ห้าก้อนนะ
เออเอาของเพิ่น
อ่ะของพี่นวัดอ่ะโอเค
เออ แล้วกับผู้พ่องเยอะผ้าเสียนะห้าก้อนนะ
ลูกเสือหาถุงที่ใส่สบู่ลูก
อ่ะก่อนหนึ่งเอาไปไอ้ไอ้ไอ้ปุ๊
ผู้พ่องเยอะผ้า
ปุ๊มาเอา
เอา
นั่นไงถุง
ผูระเบิดนี่
หมดแล้ว
ใช่ไหมดูว่า
อ่ะปุ๊
มาของย่าบัดนี้
เอายาชิ
ตัวนี้
ห้า
อันนี้ไปแบ่งกับภาษา
ไปแบ่งเขาเอาไปหาไปแบ่งให้ไปไอ้เจ้าของชิปไปเลยนะ
มีของคอยหาของภาษาหา
เออเอาเสือมา
ภาษาหาคอยหาเราอยู่นี่น่ะ
จากนางมัน
แม่นบ่
อ่า
แม่เราวะ
ขอบคุณนางมารกับคุณเพชรนะครับ
เสือ ทำไมอะคุณเพนไอ้เปรี้ยว
ของไอ้ชิดนำเลย
หนึ่ง
เออกันนั่นนะก็เอาไปให้พี่อนุวัฒน์ไง
ไอ้ชิดกับสละให้พี่นวัดไง
ของเอาของไอ้อะไรของไอ้พี่เพี้ยนไปแล้วหาก้อนแล้วไง
เออ
แล้วก็อยู่นี่อีกลังหนึง
นะ
โอ้โห เป็นลังเลยเหรอ
อ่าเปรี้ยว
พอดี
โอ้ยมารับของกับขอบคุณนะชีนะคุณนะบอกคนกี่ข้านนอน
ก็ลืม
อันอันอันว่า
ลงมา
ลอยแล้วไป
บ่แม่นว่าบ่แม่นว่าบ่อยากได้เด้
เอาเป็นงูง่ายหัวเลย
อ่า
ขอบคุณค่ะ
อยู่นี่ก็ลังหนึงแล้วหะนะ
เออ
นี่ของ
ของเพียว่าคุณอนุวัขอบคุณพี่ๆนะคะ
ของพี่วัดเอาใครจะเก็บให้ปุ๊ของพี่วัดเก็บไปให้
ปุ๊ปุ๊เก็บให้พี่นวัด
เออของพี่อนุวัฒน์หาก้อนแล้ว
ค่ะค่ะค่ะ
อันนี้ของป้าให้บ้านยายยายชีเก็บมาให้โอเค
อ่ายาช
คีรบแล้วนะ
ของผมก็ได้ของพี่เพ่นพร้อม
โอเคนะฮะได้
อ่า
คุณมานนะคะกับคุณเพชรนะคะ
ของแจกกันทั่วหน้านะ ถ่ายรูปรวมถ่ายรูปรวมก่อน
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิมาเป็นหยังคิดขึ้นเทียสละบอครับผมมีหลายโยนได้เป็นลัง
ไหนเป็นลัง ว่าไหนเป็นลัง
หนึ่งสองสามยิ้ม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ นี่โซ่โซ่โซ่นี่เดี๋ยวได้กาแฟที่คอลลาเจนนะครับ
อันเก่ามันไปเก็บไว้ให้เราไฟอยู่เฮือนจ้ะนะ
เอออัน
เป็นร้อยแหละอันเก่าสี่สิบลักษณะ
อ่ะ
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ